ในบาซ่านะฮะถนนคนเมือง <laughs> ไม่รู้ละเมิดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะเพลงกำลังเปิดเราเดินอยู่มาเนี่ย เสื้อสวยๆงามมากนะครับ เสื้อผู้หญิงนะเป็นเสื้อสไตล์เหนือนะครับ วันนี้มาหาเสื้อ คนเมืองน่านใส่นะครับผม ก็ ดูก่อนนะฮะ ฮักน่าน บรรยากาศสวยมากครับ มีหมวกด้วย หมวกสไตล์ชาวเขา <laughs> นี่สองร้อย นี่ ส่วนใหญ่เสื้อผ้าจะเน้นไปทางผู้หญิงนะฮะ บริเวณนี้เป็นธิดาผ้าฝ้ายนะฮะ ก็ส่วนมากจะเป็นของคุณผู้หญิงนะครับ ราคาร้อยเก้าเก้านะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวแกะแกะนี่นดูหน่อย อ่าเบอร์เบอร์ L นะ
ค่ะ
อ่าโอเคโอเคโอเค สองตัวเลยเนี่ย
ค่ะ
สีดำ สองตัว
สองร้อยสี่สิบ
จะ ใส่ใส่ใส่ไปถุงนี่ไม่ไม่ มันพี่มันหิ้วยากอะใส่ใส่ไปถุงเดียวกันเลยใส่ถุงหูหิ้วไปได้เลยไอ้นี่ไม่ต้องเอาออกก็ได้มีหูมีถุงหูหิ้วไหม
มีค่ะ
อ่าโอเค
นี่ใส่อันนี้นะ
นี่หิ้วหิ้วแบบ แบบเป็นหูนู้นไม่มีเหรอ แบบหูอะถุงพลาสติกอะ
จะเอาถุงพลาสติกเอาถุงแบบนี้เหรอ
จ้า อ่านั่นนั่นมันหิ้วง่ายหิ้วง่าย นั่นแหละเดี๋ยวไปถนนคนเดินมันหิ้วง่าย
อันนี้มันก็หิ้วเหมือนกันนั่นแหละ
มันหิ้วยากก็พอมันผูกไม่ได้ว่าตั้งหายได้อีกอ่ะ
เอออ่าอย่างนี้ก็ได้อะ
ผูกผูกเลยผูกเลย
เอาผูกเข้ามา
เออนั่นแหละ
อีกะ เอาอีกรอบไหม
เออ พอพอ <laughs> อ่าเออเห็นไหมเนี่ยนี่ตั้งจ้า
อ่ะ จ้ะจ้ะ
โอเคนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ พูดแบบเด็กพูดแบบเด็กเซเว่นอ่ะขอบคุณที่ใช้บริการโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ มาไม่ไหวอ่ะมาไกลสุราษฎร์ไม่มาแล้ว <laughs> จ้าขอบคุณมากครับ ก็หยอกน้องนิดหน่อยนะฮะ <laughs> ซื้อเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วก็ มาหาของกินที่ถนนคนเดิน หน้าวัดภูมินทร์นะฮะ แล้วก็ ใกล้ๆกับวัด พระธาตุช้างคำวรวิหารนะครับ เดินทางเดียวนะฮะ ต้องเดินทางนี้นะครับ ห้ามเดินสวนกันนะครับ ถนนคนเดินหน้าวัดภูมินทร์เนี่ยมีวัน วันศุกร์ เสาร์อาทิตย์นะครับ แม่ค้าพอเริ่มตั้งนะฮะ ของทำน่ากินมากนะครับ จ้าจ้าจ้า ของเยอะมากๆนะครับ ไม่ได้เดินดูอย่างเดียวนะฮะเดี๋ยวเดินดูจบแล้วก็จะมาซื้อกินนะฮะ โซนนี้เป็นโซนเสื้อผ้านะฮะ จัดไปแล้วสองตัวครับผม ก็ราคาเท่ากันนะหนึ่งร้อยยี่สิบครับ แดดร่มลมตกนะฮะนี่พระอุโบสถวัดภูมินทร์ เสื้อยืดเมืองน่านนะครับสรุปก็คือราคาจะเท่าเทียมกัน
เดียวผู้ใหญ่ร้อยยี่ครับคุณพี่
ซื้อมาเสร็จแล้ว
ซื้อมาใช่แล้วโอเคเลย
ราคาโอเคมาตรฐานร้อยยี่เหมือนกัน
ร้อยยี่สิบบาทเหมือนกัน
ครับเหมือนกัน ไม่ว่ากันนะครับ
ไม่ว่ากันครับพี่ดูได้
อ่าเจ้าเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้เห็นราคาเหมือนกันเตรียมเตรียมกันหรือเปล่าครับ มันก็ราคาแบบนั้นเลยนะ
ประมาณนั้นแหละ
ครับผมประมาณนั้นแหละ ใกล้มืดคนก็เริ่มหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆนะครับ อากาศดีมากฮะครึ้มฟ้าครึ้มฝนดูเหมือนว่าฝนจะตกนะฮะ เดี๋ยวดูฝั่งนี้นะเขาขายอะไรครับ หมูย่างนะ นี่เนยกรอบนะครับ ขายขายยังไงครับ
ถ้วยละสี่สิบบาทธรรมดาค่ะ
จ้าจ้าจ้า บะหมี่แห้งหมูแดง เอาเอาเอาพิเศษเลยห้าสิบใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเอาพิเศษเลย เอาพิเศษห้าสิบนะครับ เดี๋ยวจะหาจะหาว่าเอาแต่เดินไม่กินอะไรเลยนะฮะ <laughs> ซื้อแล้วนะครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าเดินไปเดินมา <laughs> อย่างเดียว บะหมี่แบบนี้ไม่เห็นตั้งนานแล้วนะครับเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นบะหมี่ลูกชิ้นกันไปหมดแล้ว
ค่ะ แบบโบราณโบราณเนาะใส่กากหมู
ครับ อร่อยมากนะ
หมูแดงหมูสับอร่อยมากค่ะ
แต่มันตามสมัยนิยมนะลูกชิ้น
ค่ะ ค่ะ
<laughs> มันง่ายด้วยนะ <laughs> บะหมี่ครับเส้นก็จบ นี่หมูแดงน่ากินมากครับ
บะหมี่ ครับ ครับครับทำแล้วครับ
<laughs> มีเกี๊ยวด้วยนะครับ
ค่ะ ครับ มาแล้วค่ะ
สั่งพิเศษห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ
นั่งกินกันดิบๆแบบนี้ครับ บริเวณลานวัดวัดภูมินทร์นะฮะ กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็ มาฟังดนตรีเปิดหมวกกันนะครับ สาวน้อยร้อง เก่งมากๆนะครับ เอ้า <laughs> ดนตรีหลายเจ้านะฮะมันทับกันหรือเปล่าครับ แต่ฝั่งโน้นเสียงดนตรีมันจะดังกว่านะฮะ นี่ซอไม่ดังเท่าไหร่นะฮะ มีที่คัดแยกขยะเรียบร้อยนะครับผมสุดยอดมากๆครับ แดดร่มลมตกนะฮะคนนั่งกันเยอะเลยครับ มีดนตรีเปิดหมวกกล่อมด้วยนะครับเนี่ย ส่วนใหญ่จะเน้นดนตรีท้องถิ่นนะ นี่ป้ายโฆษณารถนำเที่ยวด้วยนะครับก็ใครต้องการก็ลองดูครับ นี่ฝากเบอร์ไว้ให้นะครับ ยิ่งมืดเนี่ยคนยิ่งเยอะนะครับ บรรยากาศยิ่งมืดยิ่งคึกคักนะครับ ก็เป็นอาหารพื้นเมืองทางเหนือนะฮะ บรรยากาศ สวยงามน่าเดินมากๆนะครับ มีเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยเรียบร้อยนะครับ ไก่อบโอ่งสุดยอดนะครับ สุดยอดมากๆครับผมเป็นแนวคิดที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ เรามามองมุมนี้กันบ้างครับผมถนนคนเดินนะฮะ แสงไฟสว่างจ้าดูสวยงามมากๆครับ ได้กินอาหารไปด้วยแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยครับผม เพลิดเพลินเป็นอย่างยิ่งนะฮะ มันจะเป็นแบบนี้นะฮะทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผม